เลยถ่ายเลย
ไหนขอดูกระทงน้องผลหน่อย
อุ้ยเองเขาผล
น้องผล น้องผลไอ้มันระวังมันจะจม
ไอ้หน้าถือ เออรู้แล้ว
กระทงคนเก่งสองสามคนนะ
บอกว่า ให้เอาการถ่ายแล้ว
กระทงน้องจีจ๋อ
ถ่ายเองเขาจะตกแล้วฟ้าเขาจะตก
นี่ดู แล้วก็กระทงของน้องแผวยิ้ม
อ่ะเอง
ยิ้มทางนี้ยิ้ม
ถือให้ออกัสหน่อยี
อ เออยิ้มเออโอเคดูดูกระทงดูข้างในเออ
ถือดิ
มันก็ช่วงนี้แดดร้อน
ออกัสของคว้างทิ้งแล้วนะ
อันนี้กระทงเขานี่
ของคว้างทิ้งแล้วนะเองเขานะนี่มันไม่ได้หนักเลยเองถือเร็วมันจะเลี้ยวเร็ว
ไอ้ก็ถือไอ้เพื่อนมา กระทงเขา เอาวางไว้กับพื้นเอาวางไว้กับพื้น เอาวางไว้กับพื้น นี่กระทงเขา
กูยังจะตก
นี่กระทงน้องชะเอ็มนี่กระทงเขายิ้มยิ้ม
อุ้ยเหี้ยปัญญาอ่อน จัดนี่กระทงเขา
นี่กระทงคนได้สิบแปดคะแนน
ไอ้บิว
อันนี้ได้สิบ
เขาก็ได้สิบแปดคะแนนสูยาดิไอ้อยู่ในรถ
เจ็ด อันนั้นได้สิบแปดสองคน
เขาก็ได้สิบแปด
อันนั้นคือคนที่ไม่เต็มบาท
ไม่เต็มบาทจริงนะ
เอ้ย พูด
เหรอ
เนี่ย
นั่นกินที่จะใส่ชุดเล่นไปไหม
กัปตัน ไอเอ็มไอ้นอนลงเลย
เองก็พูดว่าแบบ
ให้นั่งข้างๆหรอ
นั่งข้างๆหรอครูบอกให้นั่งข้างบนได้เพราะที่มันเต็ม
ก็ต้องใส่ชุดเล่นขี้เกียจ ใช่
เขาจะใส่ชุดเล่นไม่ต้องใส่ชุดเล่นไหม
นั่งบนหลังคา
เต็มเลยกระทง กระทงสองชั้น
ปาน
เออ
ไอ้
ว่าเราถ่ายน้ำ
ส่งจุ๊บให้เอฟซี
ปานเอ้ยเฮ้ย
ส่งจุ๊บให้คนดู
หน่อย
หัวโคสวยสวย
เออให้คนดู
มีแต่ครูคุณครูดู
ดู
อุ้ยแบบเป็นช็อต
ดูดู
หมายถึงเองกับไอเทนอะไร
เออ ยิ้มจะแบบปากทำไม
ดูนี่และไก่ร้านนี่นั่งชิดกันเนี่ยชิดมาก
เออ
เขา
เฮ้ยแล้วกูจะโอ้โหแล้วซื้อ
พูดเนี่ยหวานเจี๊ยบเลย
อะไรนะ
อุ้ย
อ่ะอ่ะตะกี้คุยอะไรกันนะ
ฮะไอ้น้ำไอ้
คุยว่าเราจะรัก
ไอ้ ไอ้ป้ามไอ้ลงมานั่งนี่ให้วิทย์ไปนั่งนู่น
แต่ลอก เออวิทย์มา
กระทงเออสวย
วิทย์ขึ้นมา
มันไม่ยอมนั่งอ่ะ
มีดอกกุหลาบด้วย อันนี้ก็สวย
เออเองอ่ะไปขวางทาง
สวย เดี๋ยวจะพาไป
ตั้งแต่เด้ง
สวนครูใหญ่
สัตว์
น่าคือแบบชอบมาก
มี
ฮะ
เฮ้ยมี
เอ้ยอย่าปิดโทรศัพท์สิ
เฮ้ย
หลังไอ้เหี้ยแบงขากูจะตก
เอ้ยอย่าพูดเยอะ
มึงที่แบงดิ
สักวันเดี๋ยวโทรศัพท์แบงก์ก็ได้แตกไม่รู้จะใส่เคสเลย
ก็มึงขยับไปข้างหน้า
ดูดู
โทรศัพท์ก็ใหญ่อ่ะไม่รู้จะใส่
ไอ้มึงอ่ะ กูก็ไม่ได้ใส่
เฮ้ยแบงค์มันมันไม่มีเคสรุ่นเนี้ยมัน
มึงอะนั่งคนเดียวยี่จุ
โอ้
หายากกลิ่นหอมออร่าออใจ
ไม่เหม็น
ยากเขาก็ใช้
ดูทุ่งนาทุ่งนาดู
สวยสวยสวย
ทุ่งนาทุ่งนาเต็มเลย
ไปถ่ายว่ะ
ทุ่งนาเต็มเลย
ไอ้ฟ้าไอ้คุยเจ็บชิบหายเลย
ดูดิ
เองไอ้ฟางมันหนีบนิ้วกลางเขา
ขนุน
อุ้ยอีหน้าหมา
นั่นไอมีคนอยู่ได้ยี่สิบคะแนนเต็ม อยู่ในรถ
ในแบงค์ร้านข้างในเราจะไปนัดกันที่บ้านเรา
หนึ่งคนก็คือคนที่แลบลิ้น ยิ้ม ยิ้มเออ ยิ้มเออ สวยมาก
ยิ้มให้ไอ้แฟงดู
ไอบิวนะ ไอบิว
กูเองถึงทางเลี้ยวโค้งแล้ว
ไปทาง ทางที่ทุกคนอาจจะ
อุ้ยน้ำไหลหน้าไอ้ฟางขโมยไป
เสียว เอาดูก่อน
ดูจังหวะนี้กูใส่
เออถึงทางนี้แล้วแล้วค่อยแบบ
หนึ่งปึ๊บ
อือ
ต้องจับไว้ไม่งั้นตาย
ไอ้ปาล์มอย่างเฮฮา
นี่มันไม่รออย่างเงี้ย ผู้ใหญ่บอกว่ามีกระทงอยู่นี่ประมาณสอง
อุ้ย
อุ้ยกระทงกระทง
นั่งล่างก่อน
ดูกระทงแบบถ่าย
อุ้ยกระทง
อุ้ย
ไหนกระทง
เดี๋ยวพาไปดูกระทง
คู่คู่คู่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแน่เลี้ยวแน่
นี่ไง
อุ้ย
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 นี่ไง
สวยอ่ะอุ้ยอยากเล่น
เต็มเลยกระทงเต็มเลย
ของยายเดือนเตือนใจ
เออของยายเดือนหรือเปล่าเออใช่ที่มันเป็นขโมย
ทำไม เดี๋ยวไป โอ้ย
อุ้ย
เกือบตก
การข ไอ้ชะเอ็มมาตกใส่ไอ้นี่เขาเลยกระโปรง
ไอ้พอมีที่อยู่ใกล้ๆวัดอ่ะ
อ๋อเอามาอีกอันหนึ่ง
ที่พวกเราสู
เดี๋ยวจะพาไปพายเรือ
ไปหาญาติเจียนใจนะคะ
ดูขอขอดูชมหน้าน้องพลหน่อย อุ้ยยิ้มยิ้มยิ้มซูมแล้วหยิบเออ
ใครมีตะปู เองใครมีตะ
อุ้ยหน้าแบบใสมาก
โอ้กลิ่นหอม
อุ้ยอา
เจ้า
ช็อตเด็ด
ใส่กล้องมาเมื่อกี้ดิ
L F เลยกำลังกำลังจะถึงแล้วอีกประมาณสิบเก้า
สิบ
เก้า
แป ด
แปด
แปด
ถึงแล้ว
เจ็ด หก
ห้า
ห้า
สี่
สี่
ทูบเข้าจมูก
สาม
สอง
สองหนึ่งยังไม่ถึงครับ
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสองสามสี่ห้าหก
เอ็งวันไอวิทย์จำได้ไหมที่เราเตะบอลในน้ำในในในนาน่ะวิทย์จำได้ไหมเตะคนหนุกอะ
สำคัญมาตอนไหนเต็มเลย อยากดู
จำทำไม
เอ้าไอ้สำคัญมันมาถึงตอนไหนอะ
ตีริน สวยมาก คนดี
อู้
เออปัดปัดถ้าถ่ายมากัน
โอ้ พาไปดู ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย
ไปถึง